ใครอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ช่องแอร์นะคะวันนี้ค่ะ ก็อยู่ ใน เต็นท์ที่ มันดูน่าเกลียดน่าเกลียดหน่อยนะคะแต่ว่าก็สวยนะคะข้างใน <coughs> เฮ้ยหนูเป็นโคโรนาเอ้ยโควิด-19 หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ได้เป็นนะคะ คือวันนี้นะคะ มันเป็นวันคริสต์มาสนะคะก็วันนี้เราก็เลยมาตรงนี้นั่นเองนะคะเรามาเพื่อเราอ่ะจะอันนี้เราทำเองหมดเลยนะคะอันนี้เราก็ทำ เจ็บหัว อันนี้เราก็ทำเองนะคะเป็นถุงมือนะแล้วก็มีอยู่ในนี้ด้วยนะคะเป็นกระดาษแต่เราหยิบมาให้ดูนะว่า คือเราอ่ะ จะ ขออะไรนะคะ ไม่บอกดีกว่า ไม่บอกดีกว่า แต่หนูไม่รู้เหมือนกันซานต้าจะให้ของขวัญหรือเปล่า ทุกคนอย่าติ๊งต้องหมายถึงคนใน YouTube เขาจะบอกติ๊งต้องมากเลยอ่ะ จริงๆซานต้าคลอสไม่มีหรอกค่ะทุกคน แม่จะซื้อให้ค่ะ นะ มาเดี๋ยวเราจะมาดูน้องตัวนี้กัน อันนี้ มีตุ๊กตาด้วยนะคะ ตุ๊กตาสวัสดีฮะ ข้างหลัง มันชนหัวหนูตลอดเลยข้างหลังคือเต็นท์นะคะแต่มันก็ไม่ค่อยสูงนะคะในการเข้าเนี่ยเดี๋ยวหนูเข้าให้ดูเดี๋ยวขอวางซานตาคลอสตรงนี้ก่อนนะคะ มันไม่มีที่คล้องไงทุกคนเดี๋ยวเราจะวางไว้อย่างนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่าทุกคน เดี๋ยวซานตาคลอสเมื่อยช่างมันเถอะ วางไว้ตรงนี้แหละ อันนี้ก็คือซานตาคลอสนะคะ ซานตาคลอสจะหยิบแล้วนะ เด็กคนนี้จะเอาอะไรเนาะ จริงๆมันไม่มีซานต้าหรอก โอ้เอาอันนี้นี่เอง นะคะแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราจะได้หรือเปล่า เพราะว่าซานต้าไม่มีจริงนะคะ ทุกคนถ้าวันไหนอะที่ทุกคนอะ จัดอะไรแบบ จัด วันคริสต์มาสวันนี้ บอกได้นะคะหนูจะไปดูช่องนี้ช่องไหนก็ได้เดี๋ยวหนูจะไป ดูนะคะว่าใครจะจัดเหมือนแบบนี้บ้างนะคะถ้าใครจัดเหมือนเราเนี่ย ก็โอ้โหเหมือนเราเป๊ะถ้าไม่ค่อยเหมือนนะแต่ก็เหมือนอยู่นะคะก็ดีใจด้วยนะคะนี่คือดูไกลๆดูใกล้ๆดูไกลๆพูดผิด นี่อันนี้เป็น ต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสนะคะ เรามีอันนี้ด้วยนี่ เป็นต้นไม้คริสต์มาสนะคะ มีของขวัญให้ด้วยเซนต้าให้ของขวัญ เป็นอย่างนี้นะ แต่ว่ามันก็ร้อนเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าหนูอยู่บนดาดฟ้านะคะ นี่ เรามีพัดลมนะหันไปดูดิ แต่เราไม่ได้เปิดนะคะ เพราะมัน เปลือง นี่คือของขวัญที่เซนต้าให้นะคะ เดี๋ยวตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เขาดาวกันค่ะ ก็เขาดาวไงเขาดาวอยู่ในเต็นท์
วันนี้วันคริสต์มาสยังไม่ปีใหม่
ก็ใช่ ก็เขาดาวไง มันเรียกว่าเขาดาว
เออ เต็นท์นี่เราสร้างเองใช่ไหม
ใช่นี่สร้างเองเหนื่อยมากทุกคน คือตอนนั้นอะมือหนูสมมติอันนี้เป็นแท่งอันนี้ใช่ปะหนูอันเนี้ยทั้งหมดเนี้ยหนูจับหมดเลยนะทุกคน เนี่ยจับเนี้ย สมมติอันนี้เป็นแท่งนี้ใช่ปะแล้วก็จับนี้ แล้วพ่อก็จะเอาแบบพวกไอ้อันเนี้ยอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็ แล้วมันก็สั่นๆอย่างเงี้ยแล้วหนูกลัวเพราะว่ามือหนูมันกระดุกกระดิก และสุดท้ายก็ เป็นแบบนี้ ทุกคนเข้ามาดูกันไหม นี่นะคะ ข้างในก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ
นอนได้ไหม
ว่างๆนอนได้
นอนได้ปะ ไหนลองนอนนี่หัวมั่งนี้
หัวฝั่งไหน
หัวฝั่งนี้ อุ้ยอะไรอ่ะ
ป้าตด
โอ้ย
ทุกคนป้าตด
นะ
ทุกคนป้าตด น่าเกลียดอะ
อ่ะดูเดนอนดู
ตด
ใครตดหนูแล้วตด
เดี๋ยว ไม่ใช่ป้าตด
อ่ะเร็ว
นี่นะนอน
ๆนอนลงพื้นเลย
เดี๋ยวมีมดมาไต่หน้า
ไม่มีหรอก
ไม่เอา
ตามใจ
เดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะมาให้ทุกคนดูนะคะว่ากลางคืนจะมีดาวหรือเปล่า
มีแสงสีด้วยเดี๋ยวมีไฟนี่ไฟ
ใช่มีแสงสีด้วยนะ แล้วก็สามารถมาแคมปิ้งได้ด้วย
เดี๋ยวเราจะเปิดดู
แคมปิ้ง แคมปิ้ง ไม่ใช่แคมปิ้งสิ แคมปิ้ง เอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> นะคะ คือ เดี๋ยวกันนะ อุ้ยลมเย็น เมื่อกี้ร้อนตรงนี้เย็น
เย็นแล้วมันเริ่มเย็นแล้ว
เพราะว่าวันคริสต์มาสนะคะ เรามาแล้วทุกคน เดี๋ยว ถ้ามีพัดลมเล็กๆอะเดี๋ยวหนูจะ เอามาวางไว้ตรงแถวๆเนี้ยแหละทุกคนมาวางตรงนี้หรือวางตรงเนี้ยแหละ แล้วตอนกลางคืนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ คือแม่ไม่รู้ ว่าเราทำเองหมดเลย เพราะว่าแม่เป็นคนที่ เชื่อถือใครไม่ได้ นะคะ ไม่เอาดีกว่า ไม่พูดแล้ว นะคะแม่ คือเขาจะไม่ค่อย Amazing เท่าไหร่นะคะเวลาเข้ามาเขาก็จะ ก็ธรรมดาเนี่ยมันทำเข้ามาโอ้สวยนะถ่ายรูปถ่ายรูป Aiaun ถ่ายรูป ถ่ายรูปเดียว ไม่มีอะไรเลยมีแต่ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปเสร็จเขาไม่แคมปิ้งกับเรานะเขาจะไปอยู่ข้างในบ้าน เขาจะออกมาเสร็จแล้วเขาจะให้หนูถ่ายรูปแล้วเขาก็จะเข้าไปข้างในแล้วเราอ่ะพ่อกับหนูอ่ะต้องไปอะไรวะนอนตรงเนี้ย แล้วซึ่งแม่ไม่มาทุกคน แล้วมันก็ จะไม่ Amazing นะคะ อะไร นะทุกคน อยากเปิดเผยมากเลยว่าหนูอยากได้อะไรอ่ะ ขอเปิดได้ปะ อยากเปิดอ่ะ นะ นะป๊าป๊ากดชื่อ นี่ทุกคน ทุกคนเคยเล่นนะ ทุกคนเคยดูปีเตอร์แพนปะ ปีเตอร์แพนเนี่ย เหมือนน่าจะเป็น อันนั้น อะไรนะ ฉากอะไรนะป๊า 1หรือ2 ฉาก1 หรือ2
ไม่รู้ก็ไม่
หนูว่าน่าจะมี2เพราะว่าหนูจำได้ว่าต้องเป็น2นะคะ คือตอนนั้นน่ะอันแรกใช่ป่ะจะมีปีเตอร์แพนใช่ไหม จะเข้าไปเล่นในป่าแล้วก็คราวนี้ เขาก็แม่เขาก็บอกไม่ใช่ดิเจอเรือลำหนึ่งนะคะแล้วก็มีพี่3คน แล้วจริงๆอ่ะพี่อีกคนนึงอ่ะเขาตายนะ <laughs> ก็รู้เรื่องอยู่นะเพราะว่าปีเตอร์แพนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสนุกอะไรเท่าไหร่นะคะก็คือในมีผู้หญิงคนนึงอ่ะ ก็คือแม่ของ3คนนั้นใช่ไหมทุกคนแล้วก็ ผู้หญิง1คนผู้ชาย2คน ผู้หญิง1คนอ่ะเขาเดินไปหาแม่
อืม
แล้วคราวนี้เขาอ่ะแม่เขาก็บอกว่ามีของขวัญจะมาให้ ก็คือ กระดิ่ง กระดิ่งนะกระดิ่งใช่แล้วก็คราวนี้ ใครแม่ก็ให้กระดิ่งนั้นแล้วก็ลูกคนผู้หญิงอ่ะเขาก็บอกว่ามันก็ไม่เห็นมีอะไรนี่คะแล้วค่ะแม่ก็บอกว่ามันเป็นกระดิ่งนางฟ้า อย่างเงี้ยกระดิ่งนางฟ้าแล้วเขาก็แม่เขาก็อย่างนี้ กระดิ่งนางฟ้าอย่างเงี้ยกระดิ่งนางฟ้าแล้วเขาก็แบบ โอ้หนูจะดูแลกระดิ่งนางฟ้าเป็นอย่างดีเลยค่ะอย่างเงี้ยแล้วก็ เดี๋ยวทุกคนบอกว่าคลิปนี้ไม่มีสาระ <laughs> แน่เลยคลิปนี้ไม่มีสาระอันนี้ เดี๋ยวหนูนอนให้ดูเลยดีกว่า
อืม
ทุกคนอยากดูหนูนอนอยู่ มองดูดาวอย่างเงี้ย มองดูดาวตรงนี้นะคะ จริงๆมันแคมปิ้งข้างในได้นะ มีแคมปิ้งข้างในนะคะ นี่ทุกคนดูต้นไม้ มันจะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนะ คือต้นสีเหลือง ทุกคนรู้ไหมว่า หนูอยากปลูกไม่ใช่ดิ หนูอยากเลี้ยง ผีเสื้อ แต่ว่าเราก็เลี้ยงไว้อยู่แล้วนะคะ มีคนบอกว่าเลี้ยงที่ไหนอ่ะ ก็บนดาดฟ้าเนี่ยนะคะ ก็คือตอนเช้ามันจะมาอยู่ตรงต้นไม้สีเหลืองนะคะ คือตอนนั้นน่ะหนูเห็นน่ะ มันมาแล้วน้องน่ารักมากลายสวย ยุง ออกก่อนออกก่อน ยุงยุง ยุงยุงทุกคน นะ
ไม่ใช่ยุงมันเป็นหวี
ทุกคนหนูกลัวแมงหวี่ แล้วเราก็จะมาตรงนี้กันนะคะ คือจริงๆตอนนั้นน่ะกะจะไม่ทำเต็นท์แบบนี้กะจะทำเป็น เอาอันนี้ทำนะคะ แต่ว่าแค่มันแคบเฉยๆ ก็เลยทำไม่ได้นะ มันก็เป็นเสาชั้นอะไรพวกนี้แต่ว่ามันนอนไม่ได้ นะคะ อย่าลืม นะคะ เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวเราจะเปิดคลิปนะคะ ร้อน เปิดคลิปตอน ไอ้นี่กันนะคะ นี่ นั่งกับ ตอนนี้ ฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ กลางคืนเราจะมาแคมปิ้งกันตรงนี้นะคะ มันก็ไม่ได้แคมปิ้งปะล่ะ เพราะว่าเราไม่ได้กินข้างในนี้นะ
กินเนี่ยกินเดี๋ยวเรามากินเดี๋ยวไปซื้อลูกชิ้นกันมาแล้วมานั่งกินกัน กินข้าวตรงนี้ไง
ไม่เอาลูกชิ้นเบื่อ
เราจะเอาอะไรอ่ะ
มาม่าดีไหม
เอามาม่าเนี่ยโอเคเดี๋ยวพ่อลูกชิ้นนะกัน
มา ม่าไข่เค็มทุกคน
เออ
หนูชอบมาม่าไข่เค็มของพี่วินนะคะ
เออ
<laughs> พี่วิน <coughs> เดี๋ยวเราจะมาตอนในกลางคืนนะคะ เดี๋ยวหนูบอกก่อนนะ ตอนกลางคืนเนี่ยหนูจะถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแคมปิ้งกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้แล้วก็นอนดูดาวนะคะ แต่แม่จะไม่กินด้วยนะคะ เพราะว่าแม่จะเข้าไปอยู่ข้างในนะคะ เอามานี่มานี่มานี่ เอามานี่
อืม
เอามานี่ก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย